ก็เหมือนเราเปิดร้านอาหารหรือทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราต้องพอคาดอนาคตได้ว่าเนี่ยเราลงไปเนี่ยมันจะ payback กี่ปีไงใส่ไปเนี่ย5ปีคืนทุนนี่คือเราคิดว่าเราคาดได้เราเลยลงทุนไงถูกป่ะหุ้นก็เหมือนกันเราต้องดูว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยเราซื้อราคาเนี้ย payback กี่ปีคาดได้ลงทุนได้
มา Special ราคาพิเศษตลอดทั้งเดือน กับคอร์ส CSI รุ่นที่ 25 คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆ กับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า 10 ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุนสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ case study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ ความสนุก และสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งรุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ 28 มิถุนายน ถึง 6 กันยายน 2568 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
วิธีที่ผมแบบสรุปง่ายๆคือ ถ้าจะลงทุนเราต้องมองแยกก่อนว่า หุ้นทั้งหมด 800 กว่าตัวในไทย มีประมาณกี่ตัวที่เราคาดการณ์อนาคตเขาได้บ้าง นี่ข้อที่1จดเลยนะ คือ principle หลักในการใช้ทำงานเลย 800 กว่าตัวเราคาดการณ์อนาคตได้กี่ตัวคำถามต่อมาคือทำไมต้องถามอันนี้ ถามทำไมคาดการณ์ได้หรือเปล่า คือถ้าอะไรที่เราคาดการณ์ไม่ได้อะมันคือการ speculate หมดเลยนะ คาดไม่ได้แล้วคุณซื้ออะทุกคน speculate หมด คุณไม่รู้อนาคต คุณแค่คาดว่าไตรมาสหน้าจะดี ทองคำจะขึ้น ทองแดงจะลงอะไร น้ำมันจะขึ้นจะลง คาดหมดเลยงั้นหุ้นที่คุณคาดการณ์ไม่ได้ คุณอาจจะลงทุนไม่ค่อยได้หรอก เพราะคุณไม่รู้ไง แต่คุณ speculate ได้นะอันนี้ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ถ้าถามผมผมจะตอบประมาณว่า หุ้นที่คาดการณ์ได้จาก 800 ตัว คาดการณ์ได้นี่คือแปลว่า ถามว่าหุ้นตัวเนี้ยอีก 5 ปีข้างหน้า รายได้และกำไรคุณเป็นเท่าไหร่ ถ้าตอบได้คือคาดได้ ถ้าไม่รู้คือคาดไม่ได้นะอันนี้เข้าใจตรงกันนะ คาดไม่ได้คือกูไม่รู้ <laughs> อนาคตเป็นไงไม่รู้ดูไม่ออก เช่นมิสเตอร์ DIY อีก 5 ปีเป็นยังไงโอ้ไม่ค่อยแน่ใจ อาจจะได้หรือไม่ได้ ถามว่าอีก 5 ปี IVL จะกำไรเท่าไหร่ โอ้ยนี่ผมบอกไม่รู้ ศรีตรังอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน พีเชียชิปปิ้งอ่ะ ไม่รู้ RCL ผมก็ไม่รู้ TVO ผมก็ไม่รู้จำนวนมากผมไม่รู้นะ ผมบอกผมคาดไม่ได้ ที่ผมคาดได้ อาจจะมีแค่สัก 30 ตัวเอง ออกไหม เอาแบบ frankly speaking แบบอย่าโกหกตัวเองนะ ถ้าเรา bias เราจะบอกว่าเราคาดได้เยอะแยะเลย ผมคาดปตทได้ครับ ผมคาดบางจากได้ คุณอาจจะหลอกตัวเองว่าคุณคาดได้ แต่ถ้าคุณทำจริงๆอ่ะ คุณจะรู้ว่าคุณคาดผิด มันคาดยาก ไอ้ที่คาดแล้วคิดว่าน่าจะถูก ว่าอีก5ปีเป็นยังไงอ่ะ ส่วนตัวผมมองว่าสัก30ตัวก็ถือว่าเก่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะ invest จริงๆอ่ะ หุ้นที่เรา invest ได้จริงๆอ่ะ มันมีแค่อาจจะแค่3%เห็นไหมเลข3%จะมาเรื่อยๆเลย คนชนะมี3%หุ้นที่แบบลงทุนได้ยาวจริงๆนะ คุณจะ investment จริงๆ ก็มีแค่3%แต่ถ้าคุณ speculate อะไรก็ได้นะไม่เกี่ยวนะ ซึ่งผมไม่ได้พูดไง speculate ผมไม่ถนัด คุณอยาก speculate ทุกตัวคุณเล่นได้หมดเลยนะ หุ้นหายเหวอะไรได้หมด <laughs> มันแล้วแต่ดวงไงอะไรดูอะไรดูจ้องดูเจ้าอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าจะเป็นแบบ invest จริงๆอ่ะ คุณต้องคาดได้ คุณถึงจะ invest ได้ถูกป่ะ ก็เหมือนเราเปิดร้านอาหารหรือทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราต้องพอคาดอนาคตได้ว่าเนี่ยเราลงไปเนี่ยมันจะ payback กี่ปีไง นี่คือการคาดการณ์ถูกป่ะ ใส่ไปเนี่ย5ปีคืนทุนนี่คือเราคิดว่าเราคาดได้ เราเลยลงทุนไงถูกป่ะ เวลาทำธุรกิจหุ้นก็เหมือนกัน เราต้องดูว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยเราซื้อราคาเนี้ย payback กี่ปี คาดได้ลงทุนได้ คาดไม่ได้ก็ลงทุนไม่ได้ นั้นหุ้นที่ลงทุนได้จริงก็อาจจะ 3%หรือ 3-5% whatever ประมาณ 3%เห็นไหม800กว่าตัว 3% ก็24ตัว ตรงป่ะ เลข 3%มาตลอดเลยนะ เหมือนคุณพิชัยจาวลานะ คน 3%มันตรงโดยบังเอิญนะ ผมก็คิดอย่างนี้มานานละ เห็นฟังแกพูด เออก็เหมือนกันดีว่ะทฤษฎีผลประโยชน์ ทฤษฎีคนส่วนน้อย มันก็เหมือนทฤษฎี VI ในบางครั้งนะ ในบาง angle ในการมอง ว่าคนที่ทำได้มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะรวยมากๆ หรือบริษัทที่จะเติบโตมากๆ ดีมากๆอ่ะ ไม่แค่3%อันนี้แบบไม่ได้พูดแบบมั่วๆนะ คือผมอ่านแล้วก็ศึกษามาเยอะ ศึกษาจากอะไรรู้ไหม ตลาดหุ้นอเมริกา คุณไปดูเดี๋ยวดาวโจนส์มีมาเป็น100 ปี ผมถามว่า wealth market cap ของดาวโจนส์หรือ NASDAQ ว่าคุณดูทั้งสองอันเนี้ย ทั้งสองอันเนี้ย wealth หรือ market cap ที่มันทำให้ผู้ถือหุ้นรวย จากตลาดสองอันนั้นอะที่อเมริกา เกิดจากหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เข้าใจคำถามไหมคำตอบคือมันมีหุ้นไม่กี่ตัวเอง ที่สร้าง Market Cap ได้เยอะขนาดนั้น ถึงบางอ้อยัง Magnificent Seven ไง7ตัวปาเข้าไป 30% ของทั้งตลาด ถูกป่ะ นี่แค่7ตัวจาก10,000ตัวนะ มันต่ำกว่า 1% อีก คือมูลค่าของ Market Cap ของตลาดอเมริกา มันมาจากหุ้นไม่กี่ตัวเอง เพราะฉะนั้นกิจการที่มันดีจริงๆอ่ะ มันมีไม่กี่ตัว ที่ทำให้เรารวยได้ นะ ไปดูย้อนหลังก็ ผมว่าหุ้นอเมริกาก็ 3% นั่นแหละ น้อยมากนะหุ้นที่แบบขึ้นแบบ10เด้งอ่ะ มีเท่าไหร่100 200ตัวอะไรแถวๆนั้น จากหมื่นตัว ถูกป่ะ มันมีไม่กี่ตัวนะคุณไปไล่ดูอดีตในตลาดที่ผ่านมาแล้วก่อนเราอะ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าเมืองไทยก็เหมือนกัน หุ้นส่วนใหญ่ไม่ได้ create wealth ให้กับผู้ถือหุ้น ถูกป่ะคุณไปไล่ดูไป900ตัวคุณไล่ดูนะ A ถึง Z ไล่มาเลย หุ้นที่สร้าง wealth ให้คนถือหุ้นมีกี่เปอร์เซ็นต์เอง อาจจะสัก 3% อะไรเงี้ย50ตัวไม่เกิน ใช่ไหม ก็มี CPALL โรงพยาบาลกรุงเทพอะไรเงี้ยมันจะไล่ได้ไม่กี่ตัวนะหุ้นที่มันขึ้นเป็น10 เท่าอะ ที่เหลือนั่นคือหุ้นที่แบบ เนี่ยล่มสลาย กลายเป็นหุ้น เบี้ยหัวแตกกะโหลกกะลา หรือหุ้นที่ไม่ไปไหน เนี่ยเยอะมากๆเลยตลาดหุ้นไทย แล้วส่วนใหญ่ก่อนที่มันจะเป็นไม่ล่มสลายอ่ะมันจะเป็นผ่าน process อย่างเงี้ยเหมือนคลื่นหัวใจ
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
เรียกหุ้น JD นะ วันครั้งหนึ่งเคยเป็น JD เยอะมากเลยเป็นร้อยตัวเป็น JD ดูย้อนหลังดิดูกราฟอ่ะ คุณเปิดกราฟ20 ปีย้อนหลังในหุ้น800ตัว JD เป็นร้อยนะประเทศไทย เกินร้อย JD นะ มันคือทุ่ง JD ชัดเลย SET Index มันคือทุ่ง JD ซึ่ง ระยะยาวมันมีไม่กี่ตัวที่ขึ้นอย่างเงี้ย นับตัวได้ เห็นไหมเราจะเริ่ม concept ที่2แล้วนะคือ concept ที่2คือ ไอ้หุ้นที่มันถือยาวแล้วรวยอ่ะ มันดูไงอ่ะ นี่ผมจะไล่เป็นข้อๆนะข้อที่1คุณแยกกันแล้วอะไร invest อะไร speculate ซึ่งผมพูดใน invest ข้อที่2ใน invest เนี่ย หุ้นที่มัน invest แล้วรวยจริงๆอ่ะ มันมีเยอะขนาดไหน ข้อที่2คือโคตรน้อยเลย หยิบมา100ตัว หยิบให้โดนอ่ะ3ตัว อีก97ตัวซื้อไปก็ไม่รวย พูดได้ประมาณนี้เลยเห็นไหม การลงทุนนั้นไม่หมูนะ แชนในการหยิบถูก3ตัวมันก็ยากนะเพราะทุกคนก็มองเหมือนกันนะ คนส่วนใหญ่เลยไม่รวยไงเพราะหยิบไปเจอ97ตัวที่มันไม่ขึ้น2ข้อละ เนี่ย อันที่3ที่จะพูดถึงก็คือ ไอ้ตัวที่มันขึ้นน่ะ มันหน้าตายังไง เราจะหามันเจอได้ไง ก่อนที่มันจะขึ้นนะไม่ใช่ขึ้นแล้วค่อยหานะ ขึ้นแล้วค่อยหาทุกคนตอบได้นะไปเปิดคอร์สได้นะดูกราฟย้อนหลังแล้วก็อธิบายใหญ่เลย อันนี้ใครๆก็เก่ง นะ พอยคือคุณต้องหาเจอก่อนที่มันจะขึ้น10เท่า20เท่า30เท่า50เท่า หายังไงอันนี้ เจ๊ถ้าโทรศัพท์รบกวนข้างนอกนะครับ หลายรอบแล้ว รบกวนคนอื่น คุยข้างนอกได้ครับ นะครับโทษทีฮะมันจำเป็น เรื่องที่3หุ้นที่ซื้อแล้วขึ้นเยอะๆดูยังไง มันมี key อยู่ playbook ที่มันสามารถหาให้เจอมันจริงมันเรียบง่ายนะ แต่มันอาจจะฟังดูง่ายไปนะผมจะบอกว่า คุณต้อง ดูให้ได้ว่า ธุรกิจนั้นๆน่ะมันคาดการณ์ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ดูง่ายไหม ถ้าเราคาดการณ์ได้ว่าหุ้นตัวเนี้ยหรือกิจการเนี้ย มันจะเติบใหญ่ไปเรื่อยๆอ่ะแบบ snowball คำว่า snowball ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาพูดถึงอ่ะ มันกลิ้งเหมือนลูกหิมะนะ กลิ้งไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเราหาธุรกิจอย่างเงี้ย ที่เราคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะกลิ้งเป็น snowball ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนผ่านไป10ปี20ปีมันขึ้นไป10เท่า100เท่า ถูกป่ะ ดูไม่ยาก แต่ยังงงอยู่แน่เลยว่าดูยังไงต่อ ลึกลงไป ลึกลงไปก็คือ กิจการที่ว่าที่มันจะโตไปเรื่อยๆอ่ะ มันต้องมีลักษณะยังไงอ่ะ ผมจะถามให้คิดแป๊บหนึ่ง มันต้องมีอะไรแบบ ถึงเป็นอย่างนั้นได้เนอะ เพราะกิจการส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ถูกป่ะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการจะรู้นะ ว่าจะให้โตทุกปีไปเรื่อยๆอ่ะ ยากมากนะ ใครทำธุรกิจจะรู้มันจะไปปีนี้ดีปีหน้าไม่ดีปีนั้นดีปีหน้าไม่ดีอะไรเงี้ยธุรกิจส่วนใหญ่เป็นเนี้ยเป็นฟันปลา ไอ้ที่แบบจะเป็น snowball ปุ๊บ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 โอ้โหมันน้อยอ่ะน้อยตัวเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ไอ้ตัวที่ว่ามันลักษณะยังไงมันจะดูยังไง พอยคือจะต้องสังเกตเห็นยังไงก่อนที่มัน คนอื่นจะเห็นหรือก่อนที่มันจะโตไปจริงๆ อยากรู้เฉลยยังครับ ผมยกตัวอย่างอีกหน่อยนะจะได้เข้าใจ ใครทำธุรกิจอะไรเจ้าของบริษัททำอะไรบ้างยกมือขอตัวอย่างหน่อย ทำอะไรอะกิจการว่าเชิญนะ นำเข้าช็อกโกแลตนะมีอะไรไหมฮะ นำเข้าเคมีโอ้นำเข้าคล้ายกันเลย ธุรกิจส่วนใหญ่อะ ที่เราคาดการณ์อนาคตไม่ค่อยได้มันมีเพราะมันสาเหตุคืออะไรรู้ไหม ที่คาดการณ์ไม่ได้ว่าอีก5ปีจะกำไรเท่าไหร่หรือยอดขายจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ เพราะธุรกิจส่วนใหญ่มันมีคู่แข่ง ใช่ไหมฮะ คือพี่นำเข้าเคมีพี่นำเข้าช็อกโกแลตเนี่ยมันก็มีคนทำเหมือนเราสมมติ อีกหลายบริษัทเนี่ย แล้วบางทีวันดีคืนดีมันแบบมีเจ้าหนึ่งมันทุ่มตลาดมันมาตัดราคาเงี้ยเราซวยเลยนะฮะถูกไหมฮะอยู่ดีแม่งบ้ามาจากไหนไม่รู้บอกเอ้ยฉันบีบราคาลงฉันแย่ง market share บางทีก็มาแย่งลูกน้องเรามั่งอะไรบ้างเนาะธุรกิจมีแข่งขันอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ธุรกิจจำนวนมาก คาดการณ์โคตรยากเลยถูกป่ะ เพราะเราจะไม่รู้ได้ไงว่าปีหน้าคู่แข่งมันจะลดราคา <laughs> นักวิเคราะห์เขาไม่รู้ ไอ้ผู้บริหารมันก็ไม่รู้ว่าปีหน้าคู่แข่งรายใหญ่ลดราคาตัดราคาเราไม่มีใครรู้ มีแต่คู่แข่งอะไรนะมันทำไงแล้วใครจะไปรู้อ่ะ นั้นหุ้นส่วนใหญ่ก็เลยมันคาดการณ์ไม่ค่อยได้หรอก อีเวนเจ้าของเองก็คาดไม่ค่อยได้ถูกไหมฮะ อย่างเวลาเราไป CV บริษัทอย่างเงี้ย เคสนายจัดไปคุยอ่ะ เราจะถามบริษัท ตั้งเป้ายังไงใช่ไหม จะโตกี่เปอร์เซ็นต์ margin จะเป็นเท่าไหร่ เอาจริงๆอ่ะ ถ้าแบบเบื้องลึกจริงๆที่เขาในใจเขาตอบอ่ะ ผมว่าผู้บริหารส่วนใหญ่ตอบว่าอะไรรู้ไหม กูจะไปรู้ได้ไง <laughs> มึงเอาแต่ถามมึงก็ถามดิง่ายดิมึงถามเฮ้ยคนถามแม่งสบายโตกี่เปอร์เซ็นต์จะโตยังไงโตจากไหนฮะ margin เท่าไหร่โอ้โหคนถามถามง่ายฮะกูตอบ กูทำอยู่เนี่ย <laughs> กูจะเพิ่มยอดขายกับใครอะ คู่แข่งมึงลดราคาแข่งเงี้ย ใช่ไหมนี่คือชีวิตจริงเป็นอย่างนี้เวลาเราเข้าใจแบบ inside out อ่ะ เราจะรู้ว่าการประเมินมูลค่าการคาดการณ์ต่างๆมันยากจริงๆ ใช่ไหมนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมพี่ทำธุรกิจพี่รู้มีคู่แข่งมีอะไรเงี้ยมันลูกน้องลาออกลูกน้องจะแย่งตัวเอง สารพัดสารเพเหตุสาเหตุเหตุผลแล้วก็ความ challenge ต่างๆ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ